ได้ไปตัวแล้ว
แม่แล้วไม่เรียกเลย
พี่ยังไม่มาผมต้องคลิปพี่ตลอดเลยเนี่ย
เอาได้เอาได้
ไอดอลเลย
ตัวใหญ่ปะ
น่าจะใหญ่อยู่เห็นรูเดินรอบแรกไม่เห็น แม่งเพิ่งปล่อยเลน แต่ดินเหนียวมาก
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
แม่งลงหนีรูล้าง ไม่ไหวส่งมือแล้วเหี้ย มือชูมือ เหี้ยแม่งขุดลำบาก
เอาได้เอาได้แล้ว ได้คลิปสักคลิป
กลายเป็นเน็ตไอดอลเลยเรียบร้อยเลย
อืม โชว์ฝีมือนะ เจอห่างแล้ว
โดนละ หลังล่างดินแข็ง เขากลัวแม่งจะหนีลงล่างนู่นแหละ กลัวแล้วเกิน เริ่มลงล่างลึกลึกขึ้นลึกขึ้น
หลงก็ต้องตาม เอาให้ได้
ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาก็ดี ไม่ได้เอามา
หายาก
มีข้างล่างแข็งมาก แข็งกว่าข้างบนนี่ข้างบนนี้เหนียว
นี่นี่ระหว่างรอจับกุ้งครับขุดปลาไหลมือหนึ่ง
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนไหมโดนไหม
นี่ไงทุ่นเห็นห่างแล้วเออ
อ๋อ
เข้าไปแล้ว
เห็นห่างไหม
เห็นห่างแล้วครับ
ห่างแล้วโอ้โหลึกขนาดนั้นเลย
เชี่ยคราวนี้ไม่โดนทางเลยนี่หนักกว่าเดิมอีก
เออ นี่ลงมาไหนลงข้างล่างอะ
นี่นี่เลี้ยวลงมาข้างแถบนี้พี่
โอ้ตาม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  เนี่ยว่าจะไม่เปื้อนมันต้องลงเปื้อนกัน
จะได้คลิป
อืม โอ้โหดินแข็งที่ไหน
แข็งมาก ยังไม่ว่าเพราะอะไรลงหนีอีก ยังไม่เหนื่อยเลย
เอามาลงรูดำไปแล้ว
เฮ้ย แน่ เสียประวัติหมดได้มาตั้งเยอะแล้ว
ไอ้ที่ได้ไม่คุยไง
อืม นี่เขาจบอะไรเลยนะ ปล่อยบ่อผักน้ำหมด จำได้
โอ้โหดินแข็ง
ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อน เฮ้ยทุนผัดกันมา เหนื่อยวะ
หายากคุณมาเลย
มาหารู้แบบนี้
นี่ครับผัดสองแล้วครับนี่ผัดแรกหมดแรงมาแล้ว อืม อืมเดี๋ยวครับผมก็พักใหญ่อะ
ห้านาทีอะดูจะคลิป
หายาก
โน่นโน่นไอตัวเล็กเนี่ยขุดจนปลาไหลไปไม่ได้ขึ้นขาแห้งอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครวะมึงอ่ะ เอาตัวมุดเข้าได้เลย
เอาให้ได้เอาให้ได้
กูช่วยเปิดหน้าดินให้
พูดดินโคตรเก่ง
ไอ้ไอ้ทุนเดี๋ยวมึงกลับ ไปไกลน็อตเลยนะ
เดินกันไปเรื่อยเดี๋ยวเอารถที่บ้านมาใหม่
เออ กลับกันไปก่อนเลย
เร็วเลยเร็วเลย
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว โอ้โหดินดินโคตรเก่ง
ของคนลุมยังเอาแทบไม่ได้
อืม ดินไม่น่าแข่งให้ไม่ไม่แข่งยิบห้า
อืม เจอรู้วะเจอไอ้เยอะ
โอ้ยมึงต้องรอพลเขาขุดเวลาเขาขุดเขาปล่อยให้มันดันออกมาก่อน
โดนห่างนะ
อืมตอนเขาเจอแล้วแห้งเขายังบอก เพื่อเพื่อคลิปที่ยาวขึ้น
เอาเราเอาความยาวคลิปไปเราไม่เน้นได้ เอาความยาวให้ได้
โอ้นี่ขนาดลงรูดำแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ป่ะ
เจอไหม
สามโล
รูรูมันใหญ่นะ
ไหนวะไม่รู้
รูหน้าใหญ่นะ
เนี่ยรูมัน
ไหน รูหายอ่ะ
มันดิ่งลงล่างปะ
วิ่งลงล่างก็ลำบากหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยรูมาทางนี้มึงหายไปไหนได้ไววะ
นี่ความลึกเป็นศอกใช่ไหมนี่ขุดไป นี่สี่นาทีนี่เพิ่งเพิ่งจะอยู่ตรงนี้นะก้อนก้อนนั้น
โอ้โห ตอนเริ่มขุดนี่จะได้แล้วเห็นห่างแล้ว
เห็นห่างแล้วนี่ไง
แมงม้วนลงรูล่าง อ้าว คามุยหาย จบเลย
พี่เอาให้ได้มันอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้เหี้ยขวาดเลนจนหมดแล้วเนี่ย
หัวหัวจะเข้ามาได้เลย มุดเข้าไปได้
เสียชื่อน้องไอ้วัดหมดเลยเนี่ย เอาตัวเอาตัวที่ได้ถ่ายแทนไหม
ใหญ่ไหมตัวตัวนั้นใหญ่ปะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง ใช้รุ่นรุ่นแต่รูอะใหญ่
โอ้ เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่ว่ะใหญ่ไหมเหมือนเหมือนใหญ่เออ
น่าจะใหญ่ แต่ตัวนู้นปลายบ่อหูรูเท่าแขนขุดต้องนานออกมาตัวไซส์รุ่นรุ่น
เอา ตัวนี้เดียว ลูกมันเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น มองแล้วไงไม่ก็ไม่ใช่
เอาให้ได้รู้
เจอปะ
ไปไหนรู้ให้
รูขึ้นบนไงเออ
เอาตามตามตาม
เออเฮียรูแม่งขึ้นบน
อันนี้ช่วยกันลุมเอาให้ได้
เออ งั้นไม่ได้กลับนะ
อืม
เออนี่ไง
มีไหมมีรูปะ
มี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 
อืมเจอรูแล้วครับ เมื่อกี้หลงทางอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยเห็นห่างวะน่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ใช้ฝีมือล้วนๆนะครับไม่มีเครื่องอุปกรณ์ช่วย
นี่ไง
อืม
เข้าไปเอาอีกจะให้พี่อมรถ่ายหน่อย
ไหนไหนไหนหนีไปแล้วไง
นี่เข้าไปอีก มันไม่หนีตรงไอ้ตรงที่มันขุดไปแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วเหลืองๆกันใช่ป่ะ ขุดไปขุดมารูเล็กจังวะ
เฮ้ยเริ่มเล็กลงเล็กลง นึกว่าโดนต้มเขาแล้ววะ
เอ้ยนี่ไงโอ้โหเจอแล้วเจอแล้วนี่โอ้โห
นี่ไง
อ้าวเสร็จเราแล้วงี้เสร็จเราแล้ว
ตัวมันน่าไม่ใหญ่เหรอ
อืม
แต่แม่ง หนีไปได้ไกลมากเลย
อือหือมาแล้ว
เฮ้ยถุงมือกูอยู่ไหนวะ ไม่รู้เลย
จมดินไปแล้วป่ะ
ไม่เป็นไรค่อยซื้อไหม
ตามไม่ได้ อืมนั่น นี่หัวโผล่นี่แล้ว
เออ
เออ นี่ โอ้
แค่นี้
ยสุดยอด
ตัวเล็กแค่นี้หนีได้ไกลมาก
นี่ครับลื้อมาพักใหญ่ครับพี่โอ้
นี่นี่คนมุดได้เลยนะพี่ ได้คลิปแล้ว
ยอดสุดยอด ชื่ออะไรเราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน็อตครับ
ชื่อน็อตนี่ฝีมือครับ
นี่เอฟ เอฟ ซี นะครับเนี่ยดูแล้วดูแล้วทุกคลิปนะครับ ดูตั้งแต่การพี่ใช้สองนิ้วจก
หนึ่งตัวครับอะไรบอกกุ้งโอ้ฝีมือครับ น้องน็อตนะครับ
กบด้วยให้กบโดนด่า
นู่นพวกขึ้นไปหมดแล้ว
พวกเดินหนีไปนู่นแล้ว